สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสนุกอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานหนุ่มอ้นนะครับส่งทีมหน่อยเข้าประกวด อ่า
ประกวดเรามื้อนี้
เรียนจอกยังคักเลยครับปกติในงานงานจอกเนี่ยมันคืองานใหญ่นะครับเด้อมันเอาออกบ่ฮู้แล้วครับเห็นบ่
ทีมงานใหญ่บ่หาเล่นครับแต่ทีมงานหน่อยเล่นเฉย
เออทีมงานใหญ่บ่หาเรียนเลยแนะนำเมื่อกันได้ครับปัญหางานนะครับเด้อเขาดันจอกมาปุ๊บจอกมันดีดกลับเลยมันนี่อ่าจอกมันสู่กลับแต่ได้มันก็สิดีกลับมา
ทีมงานใหญ่บ่หาเล่นครับพี่น้องแต่
นั่นคืองานยาก ถ้าคนมุดลงไปปุ๊บคนก็สิเป็นจังซี่ครับนี่
แต่ทีมงานหน่อย
สิขึ้นขึ้นหายใจบ่ได้ครับนั่นคืองานยากทีมใหญ่เพิ่นสิตื่นตื่นแน่
ตุดเบิ่ง
อ่าแต่บ่ แต่บ่เสียงว่าหมองมีป้าอีหลีทีมใหญ่สิบ่ลงครับแต่ทีมน้อย จากแนวใดคิดอีหยังอยู่ <laughs> เออลงเลยครับให้แต่มาถึงปุ๊บเออลงเลยเพิ่นใจแห้ง
บ่ได้อันนั้นนะ
แต่เบิ่งครับผลงานมื้อนี้ครับทีมน้อยสิออกจังไดนะครับเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจทีมน้อยครับ
เพิ่นว่าปลาขาวเก้ขึ้นหน่อยเพิ่นว่าแต่เบิ่งเพิ่นจะขึ้นมามันเป็นปลาหยัง
เดี๋ยวประกอบกินหน่อยอีเลย
คนนี่มันไว้ใจบ่ได้เด้ครับ
เอาเขากี่
เฮ้ยโอ้
โว
ย้ขาวเก้โอ
เก่งตัว้ นี่ครับพี่น้องครับ
เอาเอากระซังมาอีกยังอีกตัวหนึง
ฮะ
อีกตัวหนึง
โอ้ย
เฮ้ยมันสิ
อันเดียวกันบ่
มันสิมันสิดันตีนออกเบิด
โอ้ครับพี่น้องครับอันเดียวกันครับ โอ้ทีมตื่นกับไหลกันตัวนี้ทีมตื่นนี่ไหลตัวนี้ ผมบอกมีกันลั่นนะครับเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับพี่น้องครับเปิดประเดิม เปิดประเดิมครับเป็นปลาเก่งครับใส่งามๆเลย นี่ปลากระสัง อ่าอีกตัวหนึ่งพอนะ แต่ผมรู้อ่ามันจะเอาไปยังคืน ขนาดปลาเก่งคือกันนี่งามเลย <laughs> ไหขึ้นเบิ้ง เอามาแล้วครับ เก่งอีกแล้วโอ้โห มีอีกปะ <laughs>
ทีมงานหน่อยนะครับนี่ทีมงานหน่อย
เออทีมหน่อยทีมตื่นนี่ไล่ตัวนี่
ทีมงานหน่อยทีมงานใหญ่เพิ่นไปธุระมื้อนี้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวอดรอรอเสียกันครับลงลงไปอีกแล้วครับบูลงไปเช็คหือ ลงไปเอาขึ้นมาอีก
ทีมงานน้อย
เบิดว่ะ
เดี๋ยว
โอเคครับพี่น้องครับนาซิมี่แค่สองตัวที่กำลังมาฆ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวโอนสีทายผลเรื่อยๆนะครับเด้อ เนี่ยผลงานเหลือมากแล้วครับ ปลาหลายปลาหน่อยก็รุ่นไปตามสภาพครับทีมน้อย สิบ่เก่งทอทีมใหญ่ คนก็น้อยนำ หาตอนนี้จะได้เบิ่งผลงานแล้วครับ ระยะทางก็คือตามเดียนเลยครับเห็นสองตัวเท่านั้น แต่ก็ยังดีครับทีมที่มีติดกระสั่งก่อน
เอามัดบ่จกเอา <laughs> มันจะมัดบ่บ่แม่น
โอ้ย
โอ้
เนี่ยจอมก็จังไปอยู่พุ่น
ยอมอยู่พุ่นละ
อันนี้
มัดเบิ่ง
วางพอเลย มาได้เบิ่งผลงานเลยครับผู้ใดสิพอที่เด็ดบ่จักโต อ่อนว่าแต่เจอปะนี่จักโตหนึ่งอ่อนว่าก็ว่าผ่านแล้วเด้
ดันตัวนี้นี่ออกไป
ว่าระวังทางคือมันคือบ่สู้แล้วมันเป็นแปลกๆอยู่ครับ
ลักแหอยู่นี่มันต้อง ปากแหมันต้องอยู่
อ่าแต่เพิ่นเริ่มเข้าแหกันละ
ปานนี้เนาะ
มีคน ตึกตึก มันหน่อยคือไง
ก็ตัวบ่ใหญ่แฮะ
นะฟอยลาเหมือนส่วนปะนิน
อยู่ อยู่กลางแหเลย
มันก็ส่งสิมันแฮะ
บาบาที่โจนี่ในตีนข่อย
เนี่ยเยี่ยมแล้ววะ
นี่ก็เหยียบไว้แล้วล่ะนี่
นาน
ไอ้พี่ก็ย่าน่าจับปะนินอู้ไทยหัวแยกๆด้วย
นี่ ข่อยว่าคือ
โอ้เนาะ
น้ำน้ำตื้น
คือบ่เก่ง
น้ำเลิก
ไอ้พูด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 
นี่
ไปยังเอ้า
อือ
ปลาไทยตัวนี้เอาไหมพี่ไอ้
เอาบ่นี่เอาตัวนี้
เอาตัวนั้นก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมนั่นละ
โอ้ครับลูกอ้ามเพิ่นลงแล้วเด้อ
ปลาเก่ง
เก่ง
โอเค
เก่งข่อยว่า แต่ว่ามันอยู่จอมแห
โอ้ลูกอามลงเลย
อ่าได้ได้ได้สองคนครับลูกอ้ามครับมาที่โจลง
โอ้ยหลงมือทำไว้
ไปยัง
อันตวานั่นแหละเป็นปากกาหน่อยหรือป่ะอย่างอันต
ตัวนึงเว้ย
โอ้
วานั่น
ปุ่นไปหุ่นเหลอพอที่นั่น
มีตัวเดียวกันนี่แหละ
ใคร ใคร
เอาที่โจมา
ใคร
สามสองหนึ่ง
ต้องสู้แล้วนะครับมาเก่งครับ
น่าเนอะ ก็คือยังอยู่
มัน
มันคือมันเขา
ปลาไทยตัวหนึ่งตัวใหญ่
แต่ว่าคือแมนปากกาเนาะ
มันมันต้องงามเลย
แต่แต่แต่ต้องงามอยู่
นี่มันจะจูปะกิ่งนี่
ปลาไทยขึ้นมา
สามสี่นิ้วนี่
ปะกิ่งบ่ปะกิ่งปะไต่นี่
แหน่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 
ปลาไทยขึ้นมานี่ตัวหนึ่งเนี่ย
แหน่อันนี้พด
นี่ปะกิ่งนี่เออเนี่ยนั่นแหละ
แหน่คู่คนพด
กิ่งปะกิ่งเอาเลย
โต้เหยียบเป้อยู่คือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อคือบ่เหม็นเลย
เฮาเมียนออกไปแล้วออกนอกตีนไปเลย
ไม่เอาตั้งนอกเลย
เอาข้างนอกไปเลย
นี่เอาแต่อยู่นี่
ว้า
วันนี้สงสัยยืนเป็นป่ายังไงวะ
ปลานิ่นบ่
หมอโตปะนินหน่อยอุ่น
ปกติโอไหนป้ากาที่แม่นปากกาเนาะนี่
โป่งอยู่เว้ย
โต้ซ้ำสาม
มาครับปลาเก่งหน่อยครับมาละ
น่าปีนทองโอ้ยป้าปีนทอง
เฮ้ยตัวนึง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ผู้ออกไปหุ่นเลย
เฮ้ย
ตอนนี้เขาจะมาเก่งอย่างเดียวครับตอนนี้
มันโป่งเว้ย มันโป่งปุบปับปุบปับอยู่
ตีนแหทั้งอยู่ว่างคุโรเลย
เนาะกูรู้เลยอยู่ มันโป่งหุ่น
ไปยัง เอียวน่ะเก่ง อู้เขามีมีแต่ชนิดเดียวนี่นะ
อุ้ยบ่พอพอโตเลยนี่
ฮะ
มันออกยังว่ามันนี่
ตัวนี้ตัวนึงไอ้ตัวนึง
บ่พด
เฮ้ย
เฮ้ยไปยังไงวะ
บ่พออ่อนตีนถีบคนพี่พี่ขนาดลงมาดูบียังถีบคนอยู่
มันปลาเก่งตัวนี้มันเป็นอย่างคือจังที่หนาแม่งแต่นี่
มันหาว
ฮะบอมันเป็นอย่างของมันนี่ นี่ครับเก่งอีกแล้ว คุณเนียวใด นี่ปลาเก่งตัวนี้มันเป็นอย่างนี่ อ้าวตีหนามบ่เศร้ามันเป็นอย่าง
มันกระมวลของมันแล้ว
บอตัวเดียวนี่นะ
มันได้เข้ากระสั่ง
นั่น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 มันเป็นอย่างนี่ ตัวเดียวเลยเด้
ลงอีกแล้ว
ไอ้ อ่านายเฮลงแล้วครับ ว่าเสียวขึ้นมาเอาขึ้นปลาเก่งอีกอ่อนหูอยู่นี่ แนวน้ำเลือกนี่
ใต้แหไปกัน
โอ้ย ถึงวันนี้ใต้แห ปลาหน่อย
แหคือจังหน่อยแท้
เนาะ แหคือจังหน่อยอยู่
กูเห็นพ่อโตป้ามือนี่
<laughs> หนูยาวแล้วเห็นป่าอยู่
อืม
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขะแยงบ่นี่
เฮ้ย
ปลาขะแยงตัวนี้
นี่นี่ขะแยงเอาออกให้แน่นี่ไอ้ที่โดนนี่
ขึ้นจากขี้ต้มเหรอ
นี่มึงนี่นี่ อดอดเห็นเงียงมันอยู่นี่มันนี่นี่โผล่เห็นมั้ยอันนั้นละ หางเงียงก็เดินนี่น่ะไหนนอนปลาขะแยงมันครับนี่
ปลาขะแยง
ปลาขะแยงอยู่แนวนี้มันมุด ว่างเหมือนจะปลาขะแยงครับเป็นหัวแข็งๆเอาออกข้างใต้ปะ
ออกใต้
นั่นขะแยงอีสัก มาหักมันวะ
ปลากระแยงรุ่นนี้ละมัน
นี่ลูกอ่ำเอียงนี่อีนี่ เขาเกลียแล้วนี่นี่ยังคือขะแยงบน นี่มันนี่
บ่มีเลย
นั่นละนี่นี่โปะนี่โปะ
บ่พอ ข่อยบ่พอเลย
ขะแยงวะ
บอกว่าท่านพอปลาพอโต
เอาลงไปแล้วครับมันไปยัง
พี่คนตัวนี้
ไปยัง
มือคน
เขาเก้
เขาเก้
ออกตากับบ่ได้
นี่ดิถุงมันก็อยู่นี่นี่อ่อนนี่ถุงอยู่นี่นี่
บ้าบ่
น้ำท่วมหัว
ป้ายังบุดดดนี่
ไอ้เสียงหัวพอโต บ่สู้คน
เอา
เดินได้อยู่แล้วมันดินเกลื่อน
บ่เห็น
บ่คุณปลาดุกเข้าไปยังวะ
เอีย
สู้บ่
อืม
ปลาดุกเข้าไปยัง
โอ้ยเฮ้ยไปพุ่นแล้ว
ปลาดุกบ่
บ่ นี่อันนี้ปลาไทยน้อยเนาะนี่นี่อยู่นี่
ปลาอย่างจะว่าปลาอย่าง
ไปขังมันเลยคือปลาดุกนั่นล่ะ
ข่อยว่าคือปลาดุก
บ่บ่ขึ้นบ่เห็น
นั่นแหละอยู่ทั้งพุ่นล่ะ
บ่ถึง นี่เหยียบมันก็ยังปลาเขากี่หลายเหยียบไปเรื่อยๆพอไปเรื่อยๆเนี่ยบ่มีแล้วเลยแล้วไปตำบุญเราเดิน
อยู่ตรงนี้ละเล่นเมา
มันเลยแล้ว
นี่นี่นี่
ถูกหัวแล้วเนี่ย
ปลาดุกบ่ ข่อยว่าคือปลาดุก
เอีย
นี่นี่
หมุนลงไปงมลูก
นี่ตีนข่อย
หมุนลงมาเอามา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกจ้ะ
เอา
จับขึ้นมาโลด
กำทั้งแหเลย
กำหนึ่งไงขึ้นมาเลยได้ยินมั้เนาะ <laughs> บอกว่าใต้น้ำได้ยินบ่
มันนี่เนาะ
ไอ้
โอ้ยมันขาดออกมาหูเลย
<laughs> ปลาดุกไงครับเห็นฝ่ามือเลย
สิหาวเดี๋ยวสิหาวปักกัน
โอ้ยปากกระแย่งแข็ง
หาวปลาสอยหน่อย
<laughs> หาเงี้ยงนะเด้อ
ต้องหักเงียงเลยบ่
อืม
ไฟที่หัก
ลักแห
อืมแล้วนี่
นี่ก้นแห
นี่อุ้ยอุ้ย
แหคือมาหอด
นี่ตีนเจ้าบ่
บ่
นี่
นี่ปลาตองนี่
แหขึ้นมาหอดพี่ยังอยู่ตื้อปืดปะนี่
โอ้ยสิสุนจะสิถึงสิบ่หัวป้าบ่ป้าเนาะ
เอาอยู่เอาเอาเดี๋ยวเอาออกเอา เอาปลาตองนั่นแหละ นั่นลูกอามลงนะนั่นแหละนี่เออนี่แหละ มันไปปีคือปลาตอง นี่กับปลาเขากี้เอาบนนี่
โอ้ยอยู่กลางต้อมแมวเว้ย
นี่นี่ปลาตัวหนึ่งนี่อีไทยนี่เอ้า ติดจอม
ติดจอมเหรอ
เดี๋ยวไปยังมา ปลากิ่ง อีไทย
เบิ่งโอ้ยมันก็ไปเลยกูก็ว่างกินเลยตัว
ลงลงมาตั้งหลังบนนี่
ไทย อืมแต่ป้าไปบ่ได้เอาออกเลย
มาที่สองเป็นปลาชนิดใหม่ครับเป็นปลาอีไทยกับปลาตองไปละ
ไทยมันอยู่จังไหนเนาะ
แต่มันผูกตรงไหน
ปล่อยแล้วบ่ต้อง
โอ้
เอาลงไหม
เอ้ยลงไหม
มาบ่มีปลานิล
บ่
มาบ่มีแท้
มาสู้เนาว่าปานนี้นี่ครับเลย
ศูนย์ปลาตอง
นี่บางซุน
มันแห้งปานนั้นบ่อุ้ย
บางซุนกาฝาบางหันก็ว่าแม่นคือกัน
บ่แม่น เลย
แต่หัง
คือจัง
สังเกตเบิ่งว่ากลางแหคือกลางได้แค่นี้คันว่า
คือจังสิบ่ซูน
แหมัน ด่าง
ดูอามเจ้าตรงหน้าแฮน
อุ้ย
เอีย
นี่นี่นะนะ
อืมอืม
ปลาตองตัวนี้ดิ
เรียบร้อย
ปลาตองตัวนี้ดิ ต้องเอาปล่อยดิ
โอ้ยปลาขอหน่อยอุ้ยปลาจนเฮ้ยจน ปลาจนหัวแหลม
เนี่ยปลาจนยังอยู่ปลานิลสิออกได้จังได
ปลาจนยังอยู่เว้ย
แล่นไปบ่ได้
รวมแต่ปลาไทยมา
ปลานิ่นเว้ย
ได้แล้ว ใหญ่บ่
จัก
ครับปลานิลครับเจอแล้ว
อย่าไปทันเชื่อมันนั้นมันแห้งปานใดเด้
เสียเขา
เดี๋ยวจับแล้วละนี่
จับละ
จับแล้วต้องต้องแม่นละ
ประมาณสองข้อมือนี่
โอ้ย
อย่าไปเชื่อมันแห้งปานใดบางนั้น
นี่แหละครับตัวสีส้นคนแห้งๆว่างั้น มาเบิ่งประจนในลุงกันจ้ะ
เหียขึ้นสูงตัว นั่นน่ะนั่นนั่นนั่น
หลุดมืออีก
โอ้ยขันดิ
หักข้อพี่หักข้อ
ระดับนี้
หักก่อน หักคอมันก่อน เออโอ้ปลาตัวหน่อยเห็นบ่ พอได้ก็ลงหนาแฮ
โอ้ยจะเอียงลอยมาตัวลอยมา ใส่แห
แหผืนหนึ่งมากล้องอยู่นี่เลยเลยไหม
ว่ากัน ปลาตองตัวนั้นต้องไปปล่อย
ก็บ่โจกเอาปลาตองตัวนั้นล่ะบ่ออกเพราะเทียอยู่
ไอ้
อืม
ก็เป็นประจน
หาว
ปลาจน
บอลออกบ่ได้
หาบ่ออกก็บ่ได้มันไปกองอยู่
เป็นหยังตีนเป็นหยังตีนแหมันยังสิบ่ตูดมา กันตีนแหตูดมา คิดว่าป้ามันสิบ่ตูดตาม ดินมันแกนเฮ็ดตีนบ่อยู่
มองไม่แล้วว่าอยู่แง่ทงตัว แง่ทงจะคนปวดป่าบ่ได้แล้ว เออไปยังวะ
ปึ๊ด
เออกี่คน มันป้าอีไทยเต้นดินดินนี่วะเนี่ยป้ามันก็เต้นดินแห้งตัว
ก็ดีเขียนมันก็แล่นเร็วแล้วแต่
อืมมีปลาปืดปืดปืดอยู่อีไทยล่ะ ได้สามคนเลยวันนี้เอ้า มันมีไทยแห้งๆตัวหนึ่งอยู่ปืดปืดปืดเลยหาเบิ่งข้างกลางแหนี่ ไอ้ลูกอันไอ้
ปากกาน้อย
โอ้ตะเหลี่ยมทั้งสองคนเลย
เงียนจังมันก็แล่นเร็วแล้ว
มีไปไทยตัวหนึ่งปืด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 อยู่แบบแห้งๆอยู่
อือฮึ
มันยังแห้งอยู่
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอยู่นี่ไป
ถึงตัวพระท่านทีบางที
พอที่ตามไปหาพอที่ตามหรอตอกตอกตอกไปละ
เอากันหมดแล้ว
ดิน
เขียนแกน
ไปยัง
ดินเกนแกน
ป้าตัวเพิ่นตัวหิวขึ้นแล้วนี่ นี่
เออตัวว่าจะปลดออกแต่ว่าหันละ
อันนี้แกมันสิบ่ค่า
เลยตัว
จักเสียได้บ่บุนี่
ได้เอาได้กับปล่อย อันใดในแหนี่
ขอดขอดเลยได้ปะเอามาโซ่โตมันนะสิ
นี่ถ้า โอ้ย
หาดงยาบะตองมาจนได้ อ่า
มาเด้อขวนเด้อปะตอง
เดี๋ยวให้ขอดไว้เลยครับมันอยู่เลิกมันสออกบ่ได้
มิจะหา ดีเกนแกะ
ห่วย
เนี่ยเอา
ห่วย
บ่เจ็บบ่เจ็บ
<laughs> เอาตัวใจ
อุ้ยป้าอย่างอีกเดี๋ยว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 ใส่
โอ้
เอาออกเลย นี่ ไอ้ปลาอย่างยังดินอยู่ปลาตะเหลี่ยม
ปะตองไงอะเหลียวเว้ย ปีรีบสีบ ไปหลุด จ่าย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้โหเคยเห็นมันปะตองช้ำหนีไว้
มือนี่ได้บ่หลายครับได้แต่ปันกันไปกินก็เอา
ไปพอแล้วแรงแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันก็บ่ได้มันซุมื้อแล้วครับ
มันบ่ได้มันเอาซุมือดอกนาง
แม้แต่ทีมใหญ่ บ่ได้กว่านี้ก็ยังมี นี่
นานนาน
เคลียร์บ้าง
งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้พอแล้วแรงอยู่ดอก
พอได้บ่ <laughs>
เอานี่ละ
ผู้หนึ่งเอาปลาดุกไปเลยจะเป็นเมนูเดียวกัน <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ครับประมาณนี้แหละ นี่ ปลาเก่งสองสี่สองสี่หก ปลาเก่งหกโต นั่นแหละคือพระเอกของมือนี่ <laughs> มาเอาในเบิ้งกับทางปีเนาะเป็นหวยมันใหญ่เด้ครับมันบ่แม่นน้อยๆเด้ในในกล่องอาจอาจสิน้อยครับมันโก่งไปไกลปูนจด
นี่สองอย่าง
เห็นบ่ถนนฝั่งพุ่นอยู่แคบเลย ด้านหลังไถนาทางบ้านน้ำมันก็ท่วมเบิดครับทุกไร่ เออ บ่ทันได้เฮ็ดนาครับช่วงนี้ เดี๋ยวให้ลุงยาปั่น กันไปกินบ้านครับ
บ่ยากเลยได้
น่าตกมักก่อนละ
เออเอาแถมให้ดอกนี้อันนี้บังจะเบิดเออ
อืมมันเบิดบ่
บ่
<laughs> นี่นี่นี่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งครับนี่ นี่ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
บ่ได้แล้วแรงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
นี่ เออแล้วแรงก็ยังดีครับดีกว่ามาแบบกลับมือเปล่ากินเบิดค่าโค้งเลยว่านั้นมันก็โหดไป
เออ ที่ตัวไปซื้อกับเขาเพิ่น อันนี้อยู่ดอก
เออ <laughs> ก็ดีก็เบิดค่าโค้งอยู่เท่านี้ยังดี ก็ถือว่าเจ็บแห้งเจ็บค่อยๆครับ
เออ เอาไปชนกับปลาดุกให้
เจ็บค่อยๆ
เขานั่นเอา
ไปซื้อกับเขาวยามมื้อแลงดอก
เอาดีครับเขาเอาเลย